คำทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีกุมภ์ ชีวิตเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เท่าที่เคยพบเจอมา สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ แม่นจนน่าทึ่งคำทำนายปี 2567 นี้เป็นต้นไป เป็นคำทำนายที่แม่นมากสำหรับคนที่เกิดในราศีกุมภ์ ดวงการเงินและโชคลาภจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ดวงสำหรับคนที่เกิดในราศีกุมภ์ เป็นดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาโภคทรัพย์จะเปิด ขอให้ทุกท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ ได้เปิดทรัพย์รับโชคที่จะใกล้เข้ามาถึงตัวท่านในไม่ช้านี้ ในด้านเรื่องของการเงิน ท่านนั้นเป็นคนที่มีโชคลาภ และยังเป็นคนที่มีบุญวาสนาดี เรียกว่า บุญพาวาสนาส่ง เทวดาจะคอยหนุนนำชีวิตของท่าน ทำให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ เงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตแบบนับไม่ถ้วนเลยก็ว่าได้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ตกมาปีนี้ท่านไหนที่เกิดในราศีกุมภ์ ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา นับตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม จากที่เคยใช้ชีวิตลุ่มๆดอนๆ ชักหน้าไม่ถึงหลัง นับต่อจากนี้ไป ชีวิตของท่านจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีข้าทาสบริวารมาคอยรับใช้ตัวของท่าน ชีวิตของท่านจะสุขสบาย หรือว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีความลำบาก หรือมีเรื่องให้ลำบากใจ โชคลาภก้อนโตจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่าน แบบที่ท่านไม่ได้ตั้งตัวเลยก็ว่าได้ เพราะว่า บุญเก่าของท่านจากอดีตชาติ จะส่งผลแรงมากทำให้ชีวิตของท่านนั้นผันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คำทำนายนี้เป็นคำทำนายที่แม่นมากสำหรับคนที่เกิดในราศีกุมภ์ ชีวิตของท่านนั้นถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ โชคลาภก้อนใหญ่จะหล่นทับตัวของท่าน เพราะว่าบุญเก่าหนุนนำชีวิต เทวดาคอยชี้แนะแนวทางให้กับคนที่เกิดในราศีนี้ ท่านไหนที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่โดยเด็ดขาด เพราะว่าจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน แต่ถ้าท่านไหนที่เกิดในราศีนี้ อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ก็ขอให้ท่านที่เกิดในราศีนี้ น้อมรับคำทำนาย และกล่าวคำว่าสาธุ ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำทำนายนี้ เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม จากชีวิตที่เคยวาดฝันอะไรไว้ ท่านนั้นก็จะสมหวังดั่งความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งอย่างอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไป ช่วงต้นปี 2567 ไปถึงช่วงกลางปีนี้ ชีวิตของคนที่เกิดในราศีกุมทำกิจการงานหรือทำธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่นั้น ท่านจะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้ หากท่านไหนยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน และยังคงลำบากอยู่ ก็ขอแนะนำให้ท่านหมั่นทำบุญทำทาน ปฏิบัติธรรม รักษาศีลภาวนา ชีวิตของท่านในไม่ช้านี้ จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าบุญเก่าบารมีเดิม ของคนที่เกิดในราศีกุมกำลังจะเริ่มทำงานในไม่ช้า จากที่ท่านเคยลำบากมาก่อน ต่อจากนี้ไป ท่านจะหยิบจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด แต่ถ้าหากท่านไหนที่มีชีวิตติดติดขัดขัด หรือยังไม่เจริญรุ่งเรือง บุญเก่าได้เริ่มทำงานแล้ว ชีวิตของท่านนั้นก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆ และจะไม่มีอะไรมาฉุดรั้งให้ชีวิตของท่านนั้นหยุดอยู่กับความลำบากอีกต่อไป เพราะว่าเทวดาประจำตัว หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองชีวิตของท่าน จะเป็นสิ่งชี้แนะแนวทางให้กับชีวิตของท่าน ทำอะไรในการดำรงชีวิตต่อจากนี้ไปจะเป็นคนร่ำรวย ทำธุรกิจแบบไหนที่สามารถให้ท่านมีเงินใช้ มีเงินเจ็บไม่ขาดมือ นับจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่าน จากที่เคยลำบากก็จะทุเลาเบาบางลงในที่สุด แต่ถ้าหากท่านไหนที่เกิดในราศีกุมนี้เป็นหนี้เป็นสิน ท่านก็จะมีเงินก้อนใหญ่ โดยที่ได้มาแบบไม่ได้ตั้งตัว ได้ไปปิดหนี้ปิดสิน จนตัวของท่านนั้นมีเงินมาดำรงในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สำหรับคนไหนที่ได้ทำบุญไว้มากตั้งแต่อดีตชาติ ชีวิตของท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ รางวัลที่1หรือเลขท้าย2ตัว3ตัวตรง แบบว่า4งวด5งวดติดเลยทีเดียว ทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีเงินใช้จ่ายอย่างสบาย นับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป ชีวิตคนที่เกิดในราศีกุม ดวงของท่านจะเปลี่ยนฐานจากดวงปกติ จะกลายเป็นฐานดวงความร่ำรวย ความโชคดี และดวงมหาเศรษฐี จะโคจรสู่ราศีเกิดของท่าน ท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน การงาน เงินจะไหลนองทองจะไหลมา นับจากนี้ท่านจะหยิบจับอะไร ก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ด้านการเงิน ชีวิตของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จสมดั่งความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งอย่าง สำหรับท่านไหนที่เกิดในราศีกุม ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้ว ตามคำทำนายแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นบุญเก่าหรือเทวดาประจำตัวที่คอยชี้แนะแนวทางให้กับท่าน ได้มาพบเจอกับคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ท่านนั้นน้อมรับคำทำนาย เปิดทรัพย์รับโชค เพื่อที่จะให้ชีวิตของท่าน พบเจอแต่สิ่งดีงาม ตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ แล้วให้คนที่เกิดในราศีกุม กล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง น้อมรับคำทำนายนี้ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ